พียววันดีครับพี่วันดีวันดีทำพรีเซนต์เสร็จยังเนี่ยยังไม่เสร็จเลยพี่พอดีเมื่อกี้เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมอ่ะไม่งั้นผมไม่มีรถไปทํางานแล้วจะให้าตรวจเมื่อไหร่เนี่ยรีบไปทํามาเลยนะรู้ไ่าว่าข้าไม่เคยส่งงานเลทไปเดี๋ยวไงวันนี้ผมไปเคลียร์เสร็จพี่โอ้โหเร็วๆครับรู้ไหมว่านี่คือหน่วยงานราชการแต่งตัวชุดอะไรอย่างเงี้ยให้มันเรียบร้อยหน่อยได้ปะได้ครับพี่ขอโทษครับรีบเลยไป ชยืนด่าใครอ่ะยืนด่าป่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค,คุณเซฟวันนี้มาทํางานเร็วเลยนะครับใช่นา,นานมาเช้าหน่อยเออเดี๋ยวไปไคุยกับผมที่ห้องหน่อยสินะมีเรื่องคุยนิดนึงมาครับคุณเซฟผมได้ข่าวมาว่าแผนของคุณเนี่ยมีการเบิกเงินค่าน้ํามันรถเป็นจานวนเงินที่สูงมาก เอาเป็นว่าถ้ามีความจําเป็นที่จะต้องใช้รถจริงๆเนี่ยก็รวมๆกันไปที่รถหน่วยงานก็ได้จะได้ไม่ต้องลําบากใช้รถส่วนตัวกันนะพออครับจริงๆเนี่ยแผนกของเราก็มีการไปราชการต่างจังหวัดบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับพออาจจะมีการเข้าใจผิดบ้างยังไงเดี๋ยวผมลองเช็คภายในแผนกผมดูก่อนเลยกันแต่ก็ต้องขอบคุณมากนะครับพออครับงั้นอีกเรื่องหนึ่ง เด็กใหม่ของผนากคุณที่ชื่ออาเพียวอะไรเนี่ยผมเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานทุกวันเลยใช่ไหมแต่ทำไมมีชื่อเบอิกค่าน้ำมันรถยนตล์ล่ะอ๋อจริง,รงๆแล้วมันมีรถขับนะครับพออแต่ว่าไม่รู้ว่ามันขับไปไกลขนาดไหนครับพออยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคุณเซฟช่วงนี้ผมกำลังประเมินผลงานเพื่อเลื่อนขั้นอยู่พอดีนี่ถ้ารู้ว่าใครทำไม่ดี หรือว่าทุจริตต่อหน่วยงานของเราเนี่ยผมไม่ปล่อยไว้แน่ครับผออครับไปได้ครับครับอ๋อครับผอครับสวัสดีครับผอครับต้องมีความรับผิ่ชอบได้ครับ คุณไปจัดการตัวเองมาไหมอย่าให้ผมเดือดร้อนเข้าใจะไหมก่อนจะเริ่มประเมินผลงานเพื่อเลื่อนขั้นคุณมารุธมีอะไรก็ว่าไปคุณเพียวนี่ลายเซ็นคุณใช่ไหมใช่ครับตั้งแต่ที่คุณอยู่หน่วยงานเรามา3เดือนคุณเบิกค่าน้ำมันไปทั้งหมด75,422บาท จ็ดหมื่นกว่าบาทคุณขับอะไรกันแน่ขับจรวดเนระบอกมาดีๆสิคุณเอาเงินไปทําอะไรกันแน่อ๋อผมไม่ได้เอาไปทําอะไรครับผมแค่ไปเบิกค่าน้ำมันเฉยๆคุณเพียวคุณขับรถไปไหนเนี่ยใช้ค่าน้ํามันตั้งเจ็ดหมื่น 7, กว่าบาทขับข้ามทวีเหรอดีมากคุณมารุตคุณรู้ใช่ไหมว่าถ้ามีการเบิกเงินเกินเรื่องเกินราวแบบนี้คุณจะต้องถูกตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและถ้าพบว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริงอ่ะ คุณเสียประวัติแน่รู้ครับนั่นแปลว่าคุณจะยอมรับใช่ไหมว่าการเบิกเงินเกินเนี่ยคุณทำคนเดียวอยอมรับก็ได้ครับดีในเมื่อคุณยอมรับแบบนี้ก็ปิดคดีกลับบ้านกันได้ช้าก,ก่อนครับอะไรจากับ้านใจเย็นกันใจ,เย,นนจเย็นกับพอ่อออเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ในวันที่คุณพงศธรเรียกเซฟไปคุยก่อนแยกจากกันเนี่ยขาเห็นว่าคุณเซฟมีใบหน้าที่แสดงพิรุษออกมาทำให้คุณพงศธรเกิดความสงสัยเลยบอกให้ผมจับตาดูเอาไว้หลังจากวันนั้นผมได้เฝ้าติดตามเขาทั้งคู่ตอนแรกผมแอบคิดว่านายเพียวเนี่ยน่าจะทุจริตด้วยตัวเองจริงๆจนกระทั่งพี่ครบเขาสั่งให้ผมเขียนเบอรมาตลอด3เดือนที่ผ่านมา ผมรู้ว่ามันผิดกฎหมายนะพี่แต่เขาคููผมว่าถ้าผมไม่ทําจะมีผลต่อการพิจารณาการเลื่อนจากระดับปฏิบัติงานเป็นระดับชำานาญงานครับคุณเพียวการที่ข้าราชการทุจริตต่อหน้าที่โดยใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ยทำเอกสารเบริกค่าน้ำมันเท็จเอาเงินหลวงไปไม่ว่าจะเอาไปใช้เองหรือเอาไปให้คนอื่นเนี่ยมีความผิดและก็มีโทษทางอาญานะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา1น2 ผู้ใด,ดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทําเอกสารรับเอกสารหรือว่ากรอกข้อความลงในเอกสารกระทําการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติการตามหน้าที่รับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อได้จริงอันเท็จต้องระวังโทษจําคุกไม่เกิน7ปีและปรับไม่เกิน1น0่งแบาทนะครับและผมไม่โอเคที่จะมีคนขี้โกงมาใช้ออกซิเจนร่วมกับผมในพื้นที่ของผม เพราะฉะนั้นค MM ุณเซฟคุณจะต้องถูกสอบสวนโดยคณะกรรมการคุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโทษฮะนี่ผมทำเหรอเนี่ยผมเหรอก็เพราะว่าเรารู้มานานแล้วไงว่าคุณคือตัวบงการทั้งหมดและเรารู้ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก คุยให้น้องๆในทีมเนี่ยเซ็นเบิกเงินจนน้องๆทนไม่ไหวก็ลาออกกันไปรู้นะว่าคุณทําแบบนี้มาตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามาทํางานมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายแสนบาทนะคุณเซฟนะแถมคุณยังทําให้หน่วยงานของเราสูญเสียความน่าเชื่อถืออีกมูลค่าความเสียหายประเมินไม่ได้รับรองว่าโทษคราวนี้หนักแน่นี่พวกคุณคิดจริงๆเหรอว่าพวกคุณจะเอาผิดผมได้อะ่ะลายเซ็นทั้งหมดอะ่ะ มันเป็นลายเซนของนี่ผมไม่ได้งโง่นะเว้ยคุณเอาผิดผมไม่ได้หรอกมั่นใจดีมากแต่มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะคุณเซฟเพราะเราให้เพียวเนี่ยเข้าไปร้องเรียนการทุจริตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปครับได้ไงอะ่ะนี่มันเซ็นคนเดียวอะ่ะก็รับผิดไปคนเดียวดิเอาละครับคุณเพียวครับสิ่งที่คุณเพียวทำผิดก็คือการทำเอกสารอันเป็นเท็จ ซึ่งถ้ามีใครมันบังคับขู่เข็นใจให้คุณเพียวทำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดเพียงเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการทุจริตคุณเพียวมีอะไรก็บอกพวกเราได้นะครับผมคงทำาอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับแท้จริงแล้วผมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงที่กำลังรวบรวมข้อได้จริงเหล่านี้อยู่ เขโหลอกสบายเนี่ยแบบนี้พี่พี่วัาดีพี่สวันดีครับขอบคุณมากเลยพี่นะครับให้ท่านปอเขาตะโกนทำไมครับท่านไม่ไม่แต่แล้บแต่ติง